เพราะฉะนั้นปิดตาก่อนนะครับ เห็น
เสียแท้ๆยายเสียแท้
ยัง สีฟ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง นับสอง นับสามแตกเลยครับ โอเค ท่อานผู้ชมถอยก่อนนะฮะท่านผู้ชมก็เปิดหน้าพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามเปิดหน้าแล้วเอา เอาผ้ามาให้ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม ปิดหน้าฝ่ายตรงข้าม ปิดไว้ต้องแก้
แค้นนี้ต้องชำระ
แค้นได้
ตาแค้นนี้ต้องชำระ
เอาแป้งกับลิปให้ โอเค มองเห็นไหมครับคุณแม่มองเห็นไหม เห็นก็มองไม่เห็น นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
เราจะให้เข้าแถวดูว่า สีไหนที่สะอาดที่สุดนะครับและมีระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีอีกแล้ว โอเคนะครับ เชิญทุกท่านยืนแถวนะครับทุกสีเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ทุกสีเลย นะครับยืนแถวเปิดหน้าได้ครับเปิดหน้าได้นู่น เปิดหน้าได้ ยืนใจยืนใจ ครับส่งคือจะเดี๋ยวไปยืนแถวตรงนี้นะครับ ความสวยงามนะครับที่เราพาไปแล้วนะครับที่เราแต่งหน้านะครับแต่ละทีมโอเค เดี๋ยวให้ช่างภาพเราได้ถ่ายนะครับท่านกำนันเรียนเชิญมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับท่านกำนันท่านนายกไม่อยู่เนาะ มองกล้องด้วยนะครับมองกล้องด้วย การแต่งหน้าวันนี้นะครับเพราะว่าเราแต่งหน้าจากบ้านไม่สวยนะครับจึงต้องให้ พวกเราได้ช่วยกันแต่งเนาะโอ้สุดยอดเลยยกมือเยี่ยมเลยนะเยี่ยม เยี่ยมโอเคขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดแต่งหน้าในวันนี้นะครับเราติดต่อไปแต่งได้นะครับในสถานที่ต่างๆนะครับติดต่อไปแต่งหน้า